สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ
นี่
ป้าเซลฟี่ทำไมเนี่ย
ฮะ ซ้อมไว้ตอนเย็นเดี๋ยวดารามาแล้ว
อ๋อ
act acting เดี๋ยวจะสู้เขาไม่ได
งานคมชัดลึกอวอร์ดคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
้ ใช่
สิบเอ็ด เรามีการติดแฮชแท็กด้วยนะฮะ Now ที
อืม
วี ยี่สิบหก เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่อง Now จะเป็นช่องที่ถ่ายทอดการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ฮะ
ใช่ดูได้ตั้งแต่สองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไป
ใช่ Now ที วี ยี่สิบหก นะฮะ
ค่ะ
มันจะเป็น ไอ จี Wall ใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานคุณสามารถติดตามภาพเหล่าศิลปินดาราที่ไปในงานได้ผ่านทาง Instagram
ดาราทุกคนเขาพร้อมใจกันจะติดแฮชแท็กให้เรา
อืม ใช่แล้ว
ส่วนเค้กกับป้าจอยแน่นอนทวิตเตอร์จะรายงานกันตลอดเวลานะคะแล้วไปแอบดูชุดของเค้กคุณผู้ชม คุณผู้ช
<laughs> จะบอกว่าเราไม่ยอมหรอก
ม
ไม่ยอมนะงานเนี้ยเขาบอกเป็นธีม Wonderland ดินแดนแห่งสีสันนะฮะ
เออ แล้วก็ให้เป็น Alice in a Wonderland มันเป็นเทพนิยายใช่ป่ะมันก็มีตัวละครหลายตัวเค้กก็ลองเดาแล้วกันว่าป้าจะใส่ชุดอะไร
อืม ใช่ ไม่เดาเดาไม่ยาก มันคงจะไม่ใช่น้องอริส
นี่หน้าตาใสๆอย่างฉันฉันอาจจะแต่งอลิสก็ได
อาจจะเป็น แม่ม้ด <laughs> อ่ะมาสู่ข่าวสารของเรากันต่อนะฮะคุณผู้ชมยังสามารถร่วมพูดคุยข่าวกับเราได้พิมพ์
บ้า
พี ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่
ค่ะ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
นะฮะมาที่เรื่องราวของฟ้าฝนกันต่อ
เออ
เกิดเหตุฝนตกเมื่อวานหลากหลายพื้นที่กทมเนี่ยเยอะมาก
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมคิดเหมือนเค้กกับป้าจอยเปล่าว่าฟ้านี่มันจะร้องเสียงดังไปไหน
ร้อง
ครืนครืนน่ากลัวมาก
ใช่ ร้องเอ่ยผ่าเอ่ยนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้ฟ้าผ่าคนตายฮะคุณผู้ชม
เอ อ อุ้ยตาย
ตายสามคน
ที่ไหนอ่ะ
รอดหนึ่งที่จังหวัดระยองที่อำเภอบ้านค่าย
ไว้
ตำรวจก็ไปตรวจสอบเลยนะฮะเกิดเหตุฟ้าผ่ากระต๊อบข้างไร่นาข้าวบ้านหนองตาเสี่ยงตำบลหนองละลอกที่บ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตสองคนเป็นเด็กวัยรุ่นเลยอายุสิบเจ็ดกับสิบแปดปี
อืม ค่ะ เอ้า
แล้วก็สาหัสอีกสองคนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปพอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเป็นกระต๊อบบริเวณข้างนาข้าวใกล้กับคลองขุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พบหนึ่งศพเนี่ยนะฮะฟ้าผ่าร่างกระเด็นตกลงมาเสียชีวิตที่พื้น
วาย
อีกหนึ่งศพจะเจอบริเวณภายในกระต๊อบแต่ละศพนะฮะเขาจะมีอาเจียนที่ใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายจะมีรอยเขียวช้ำ
ช็อกไง
แล้วก็พบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะฮะหนึ่งเครื่องลักษณะเปิดเครื่องอยู่แล้วก็มีรอยไหม้เสียหายและก็มีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องพร้อมกับสายชาร์จลักษณะปิดเครื่องอยู่
เออ อืม
เจ้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุผลสอบสวนเบื้องต้นคือพบว่าทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะเขาออกไปนั่งตกเบ็ดกันตกปลาเออตกปลา
ก็ก็ฝนตกไงก็ไปหาปลาไง
ตกปลา ใช่ไปนั่งตกปลากันบริเวณบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยแหละฮะแล้วก็เกิดมีเสียงฟ้าร้องดังสนั่นเลยเปรี้ยงลงมานะฮะ
ปลามันขึ้นน่ะ เออ
เด็กพวกนี้เขาก็เลยหลบเข้าไปในกระต๊อบคาดเออหลบฝนหลบอะไรอย่างเงี้ยป้าแล้วคาดว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือนะฮะเขาใช้โทรศัพท์มือถือโทรคุย
นั่นแหละค่ะ
อืม
เค้กจำที่ป้าจอยบอกได้ไหมว่าถ้าฟ้าฟ้าผ่าฟ้าร้องห้าม
อืม อย่าเพิ่งใช้
รับโทรศัพท์เข้าปั๊มแก๊สห้ามกดรับโทรศัพท์เพราะว่าสัญญาณคลื่นนำสัญญาณเนี่ยมันสามารถที่จะ
ฮะ
spark กันได้ทีนี้จังหวะจังหวะเปรี้ยงฟ้าเปรี้ยง
ฮะเขาสันนิษฐานว่า อาจจะใช้โทรคุยอยู่
เออ
หรือไม่ก็ฟังเพลงที่อยู่ในเครื่องมือถืออยู่
อ๋อเออเป็นไปได
นะฮะแล้วก็
้
คือคือพอฝนมันตกลงมาเขาคิดว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ใต้หลังคาแล้วคงรอดแล้วล่ะ
เออ ไม่ ทันทีที่เธอกดรับโทรศัพท์นะมันฟ้านี่มันมาเลยนะมันมาตามสัญญาณโทรศัพท์เธอเลยนะเข้าเครื่องช็อกคามือ
อืม ครับ นี่ก็เสียชีวิตไปทั้งหมดสามคนนะคือเสียชีวิตที่เกิดเหตุสองสาหัสสองแต่ว่าอีกท่านหนึ่งเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่ โอ้ตาย อันนี้ฟ้าผ่าคนรับโทรศัพท์กลางทุ่งแต่เมื่อวานนี้ที่กรุงเทพที่เขตจตุจักรแถวแถวมหาวิทยาลัยจันทร์เกษม
ครับ ฮะ ครับ
ฟ้าผ่าบ้านไฟไหม้
เป็นบ้านเรือนไทยด้วยนะป้าจอย
เออใช่
บ้านเรือนไทยฝาแฝดสองชั้นชั้นล่างเป็นปูนซีเมนต์และจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะ
ค่ะ
เป็นบ้านที่ปลูกมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
เกือบห้าสิบปีเกือบห้าสิบปี
เค้กยังไม่เกิดอ่ะ เออ ห้าห้าสิบกว่าปีแล้วด้วยเออเกือบห้าสิบปีนะฮะ
เออเกือบห้าสิบป
ทีนี้เราไปสอบถามของเจ้าของบ้านซึ่งเป็นอาจารย์คณะวิศวะที่เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองหกเขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเขาก็อยู่ที่มหาลัยแต่มีคนงานที่บ้านโทรบอกว่าบ้านเกิดไฟไหม้จากฟ้าผ่าลงมากลางบ้านนะฮะแล้วบ้านหลังนี้ปลูกมาตั้งแต่ปี
ี อืม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นไม้สักทองที่ตกทอดมาส่วนทรัพย์สินเสียหายก็จะเป็นงานศิลป์ภาพวาดงานปั้นเซรามิกที่สะสมไว้
เออ เฮ้ยทำไมมันลงบ้านนี้เนาะ
แล้วป้าจอยดู
ไฟไหม้แบบ
กลางเขาเรียกว่ากลางเมืองเนาะอย่างเงี้ยกลางเมือง
ใช่ เออเมื่อวานเนี้ยก็พยายามไปดูว่าตกลงในบ้านมีอะไรเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นไม้สักทองทั้งหลังนะจ๊ะ
ครับ ถูกต้อง
แต่ข้างในบ้านสิเค้กอุดมไปด้วยงานศิลปะภาพวาดโบราณศิลปะสมัยอยุธยา
แต่ว่าเค้กเค้กเอะใจอันนี้
อะไร
มีพระพุทธรูปที่เป็นมรดกตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาป้าจอยมูลค่ากว่าแปดสิบล้านบาทซึ่งพระพุทธรูปเนี่ยเราเราอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่เราเดาว่าน่าจะเป็นทองสำริดอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ยขนลุก ขนลุก เออ อ๋อเอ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 อ
คือเค้กเดาว่าอาจจะเป็นตัวตัวตัวล่อสัญญาณของฟ้าผ่าลงมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอ่ะ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ ก็ต้อง แล้ว กว่ารถดับเพลิงจะเข้าไปอะเค้กเมื่อวานรถติดสนั่นเลยนะตรง
ใช่ครับ อืม
ตรงเกษตรอะค่ะต้นไม้ล้มระเนระนาดคือเมื่อวานฝนแรงมากแถวแถวย่านจตุจักรเนี่ยฝนแรงและตกตกหนักและตกปริมาณมากบางซอยน้ำท่วมบางซอยต้นไม้ล้มในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยต้นไม้ล้มหมดเลยรถติดรถออกรถเข้าไม่ได้เมื่อวานนี้คนคนที่ทำงานในมหาวิทยาลัยเกษตรเขาส่งข้อความมาบอกเขาบอกว่าออกมาตั้งแต่ห้าโมง
ครับ
กว่าที่จะมุดออกมาถึงบางเขนทุ่มครึ่ง
ใช่รถติดมากๆนะฮะ
ระยะสองกิโลสามกิโลเนี่ย
เอามาเอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อวานนี้เพราะว่ากทมฝนตกหนักวันนี้ก็น่าจะมีฝนอีกแหละ
หนักมากอ่ะ อืม
นะฮะก็ต้องระวังตัวด้วยอย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันล่อกับสายฟ้าที่มันจะ
เออ
ผ่าลงมานะฮะ
ไม่ต้องระวังนะรับโทรศัพท์ตอนคลื่นคลื่นเนี่ยต้องระวังนะเคเธอจะไปคุยกับหนุ่มๆตอนฟ้าผ่านะเพราะบางทีเธอไปสาบานอะไรไว้เนี่ยนะ
อ่ะ
ฟ้าเฟ้อเขาก็รู้นะ
แล้วเคสจะไปคุยกับหนุ่มๆทำไมอ่ะเคสก็ต้องคุยกับสาวๆสิ
ก็ไม่รู้ก็ป้าได้ยินน่ะ
เอ อ <laughs> มาที่เรื่องนี้ของ
เอาเผากันเอง
กรมการขนส่งทางบกนะฮะหลังจากที่เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเขากำหนดบอกว่ารถโดยสารสาธารณะทุกประเภทเนี่ยจะต้องติดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง
ค่ะ
ล่าสุดเขาออกกฎระเบียบออกมาแล้วบอกว่าต่อไปนี้นะฮะดีเดย์วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้วันที่วันอาทิตย์ที่ถึงเนี่ยนะฮะ
อืม
รถโดยสารสาธารณะทุกที่นั่งถ้าใครขึ้นไปนั่งแล้วปุ๊บถ้ามีเข็มขัดนิรภัยต้องคาดเข็มขัด
ก็อย่างรถตู้ที่เรานั่งไปนั่งมาเนี่ยนะก็ต้องนั่งปุ๊บก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ถ้าใช่ฮะถ้ามันมีแล้วก็คาด
อ่ะแล้วถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ไปวุ่นวายกับอีกขับ
ก็ต้องโดนปรับนี่ไง
ถูกต้องนะฮะถ้ามีต้องคาดถ้ามีแล้วไม่คาดโดนปรับไม่เกิน
เอ อ
ห้าพัน บาท
โอ้ย
เออ
แค่นั่งก็ลำบากแล้ว
<laughs> จริง
<laughs> คาด
แต่เขาบอกว่ารถตู้บางคันเอาออก
เออส่วนใหญ่มันจะมากับเบาะไงแต่แต่พอที่วิ่งในกรุงเทพอะเค้กความที่แบบมันนั่งแล้วมันเป็นก้อนๆเขาก็เลยเอาออก
อืม ใช่เอาออกเพราะว่า อืม เอาออก
แต่ไอ้ไอ้วิ่งระหว่างเมืองอย่างบางนาพัทยาบางนาระยองเนี่ยต้องคาดนะ
ควรมีนะเออควรมีเนาะ
จำเป็นนะ
เออ
เออ
อ่ะดีเดย์สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะวันอาทิตย์นี้ถ้ามีเข็มขัดนิรภัยต้องคาดไม่คาดตำรวจเรียกต้องโดนจับ
ค่ะ ถูก คนนี้ก็แปลกนะกลัวตำรวจจับแต่ไม่กลัวตาย
เออจริง
มันคาดเนี่ยมันคาดกลัวตำรวจจับ
แล้วเวลาคาดคือไม่ได้คาดเสียบนะ
คาดให้
ดึงมาแล้วก็ถือไว้เออแล้วก็พอพ้นตำรวจก็ปล่อย
ฟอร์มฟอร์มไว้อะฟอร์มฟอร์ม อ่า
แต่พอเวลาตายแล้วก็ นะ
หลายหลายครั้งเวลารถตู้วิ่งระหว่างเมืองอะค่ะศพกระเด็นออกมาเขาบอกว่าถ้าเรารัดเข็มขัดนิรภัยบางทีเนี่ยมัน
อืม อืม
safe มันเกาะไว้กับเบาะเนี่ยเราก็ไม่ไปไหนเราก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ใช่ปะ
ครับ คุณผู้ชมบอกว่าเสื้อผ้าเราสีแมทกันดูสวย่งามนะฮะจากคุณตะลิงปิง
ใช ทำงานเป็นทีม
<laughs> ชื่อรถเนาะตะลิงปิง
เคยกินไหมล่ะมันเป็นผลไม้มันเปรี้ยวๆเป็นเปรี้ยวๆคล้ายๆมะดันนะจำไม่ผิด
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย วันนี้ สีหน้าป้าจอยสวยเนาะแมทแมทดี
สีสีเดียวกับสร้อย
แมทกับสร้อยดีอืม
จ้ะ อันนี้แค่เช้านะเย็นหนักกว่านี้
<laughs> ตั้งแต่ปากตลาด
เออ
มีปากตลาดนี่เลิกดูช่องอื่นเลยติดคุณ
เฮ้ยจริงเหรอ
ติดจอยแล้วก็น้องเค้ก
รักรักรัก
อันนี้โกหกหรือเปล่า
รักคุณวิคุณวิเรารักคุณวินะอืม
เออ เออ นะฮะอ่ะมาที่เรื่องราวของการที่จะเก็บภาษีเพิ่มเติมหน่อยไหมป้าจอย
โอ้โห อันนี้จี๊ดใจมาก
ลองเหลาสิ
จี๊ดใจเขาบอกว่า ยอดการจัดเก็บภาษีปีนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็เก็บไม่ได้ตามเป้า
ตาเปา
เพราะว่าปัญหานู่นนี่นั่นและอีกอย่างอย่าลืมว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ฮะ
แต่ล่าสุดของล่าสุดสรรพากรเขาก็จะขยายฐานภาษี
ใช่ครับ
ปกติเขาก็จะเก็บเนี่ยไอ้คนมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยเคเขาก็จะหักอยู่ในเงินเดือนใช่ป่ะ
ถูกต้อง
พอถึงสิ้นปีเราก็ไป
แล้วก็ไปยื่นขอคืน
ยื่นว่าปีนี้เออปีนี้เราใช้ไปเท่าไหร่เรามีประกันชีวิตเรามี
ทำบงทำบุญเออ
อะไรแบบนี้เราก็ไปขอคืนภาษี
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
หรือว่า ส่วนใหญ่ไม่ได้ว่ะ
ต้องจ่ายเพิ่มบ้าง <laughs> อะไรบ้าง
แต่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ครับ
จะต้องขยายฐานภาษีบุคคลธรรมดาเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า สามแสน ราย
ซึ่งกลุ่มสามแสนรายก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ ที่เขาไม่เคยเก็บมาก่อน
เช่น
เช่นกลุ่มของคนที่อยู่นอกระบบก็คือคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ว่าได้เงินมาตรงๆจากลูกค้า
เออ ใช่อย่างอย่างพวกเราเนี่ยระบบบริษัทยังไงเขาก็หัก
แล้วก็ ใช่ หักอยู่แล้ว
แต่คนที่อ่ะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเดิม
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่
อ่ะทำงานแบบรับจ็อบรับเงินงานเป็นชิ้นเขาไม่หักภาษีบางทีบางทีเขาหรือใครก็ตามวินมอเตอร์ไซค์
เออ เออ อะอย่างนี้ไม่ไม่โดนหักภาษี
อ่า วินมอเตอร์ไซค์มีอะไรอีกล่ะหรือว่าอาชีพต่างๆนานา
ขายของตามตลาดนัดขายข้าวแกงอะไรพวกนี้เขาบอกเขา
เออ ขายของทางเว็บเดี๋ยวนี้
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ยอมหักภาษี
ถูกต้องเนี่ยแหละทางด้านของกรมสรรพากรเขาบอกว่าเขาจะมาเก็บภาษีของคนกลุ่มนี้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีดาบสองคมละมันก็จะมีสองกลุ่มละกลุ่มกลุ่มที่โดนหักเพิ่มขึ้นก็จะไม่ยอม
อืม ยังไงคะ ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ที่โดนหักอยู่แล้วก็จะบอกโอเคก็จะมีตัวหารเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ นี่เขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่ประชาชนที่ยังไม่เคยเสียภาษีนะจะโดนเก็บภาษีสามแสนรายนะ
อ่า ใครใครอีกอะ
ยังมีอีกไอ้พวกภาษีน้ำมันรถใหม่ๆจากรถคันแรกที่มันใช้น้ำมันกันเนี่ย
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าเรามีรถคันแรกมากขึ้นหนึ่งล้านคันทั่วประเทศแต่ทำไมการใช้น้ำมันไม่เพิ่มขึ้น
ครับ อืม
อันเนี้ยเขาบอกเป็นเรื่องผิดปกติมันจะผิดปกติได้ไงมันไปเปลี่ยนเป็นแก๊สหมดแล้ว
ถูกถอยรถถอยรถมาเสร็จปุ๊บไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหมดประกงประกันถอยรถมาเสร็จปุ๊บสักเดือนสองเดือนติดแก๊สแล้วจ้าเพราะว่าแก๊สมันถูกเกือบครึ่งไง
<laughs> เออ อืม ถู ก ถูกแล้วก็โอเคอันนี้เป็นด้านสรรพากรใช่ป่ะเขาจะเก็บภาษีเพิ่ม
ครับ
อีกด้านหนึ่งคนเขาตั้งข้อสังเกต
ว่า
ก็เอาเงินงบประมาณไปใช้จำนำข้าวไปใช้นู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่พอไงล่ะ
อืม
แล้วก็เลยมาเก็บภาษีเพิ่ม
นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหมล่ะ
คนที่เขาไม่โดนเก็บภาษีเขาจะบอกว่าอ่ะฉันทำแบบเนี้ย
เออ
สิบยี่สิบปีฉันไม่เคยโดนเก็บแล้วอยู่ๆวันหนึ่งจะมาเก็บฉันเพื่ออะไร
อืม ใช
เพราะอะไรเพราะว่าคุณเอาเงินฉันไปผลาญใช่ไหมู
่ ถ
อ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่านี่แค่แค่เป็นการเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำจริงๆขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะต้องมีแบบเป็นเอกสารเป็นรายลักษณ์อักษรออกมาเลยว่าเขาจะเก็บยังไงกันบ้าง
ก ใช่ แล้วคุณสรรพากรคะเราจะบอกว่าประชาชนคนเสียภาษีเนี่ยยินดีจ่ายนะ
อืม
แต่พอเอาเงินไปให้หลวงปั๊บเวลาจะใช้เงินงบประมาณน่ะคิดเยอะๆหน่อย
ช่วยทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมมากๆคือเก็บฉันไปเนี่ยห้าร้อยพันหนึ่ง
เออ เอาไปทำรถไฟฟ้าเอาไหม
ฉันไม่ว่า
รถไฟฟ้าเค้กเอาไหม
เอา
เอาไปทำถนนเอาไหม
เอาเอาถนนดีๆด้วยนะเออ
เอาถนนดีๆเอาไปบำรุงการศึกษาเอาไหม
เอา
แต่เอาไปเอาไปใช้ในโครงการจำนำข้าว
คือเราก็อยากให้พี่น้องชาวนานะแต่ว่าไม่มันใช้ประเภท
แล้วมันราคามันโก่งอะราคามันโด่งไปขนาดนั้นมันเยอะเพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้นะนะคืออยากจะให้คุณสรรพากรเนี่ยเข้าใจหัวอกคนเสียภาษีด้วย
อืม เออ เสีย
ยินดีจ่ายนะคะ
เสียทุกเดือนจริงๆแล้วเสียเยอะด้วยอ่ะ
เสียเยอะ
จริงๆคือถ้าเกิดเอาเงินเสียภาษีเนี่ยเก็บใส่กระปุกอ่ะ
คือ อืมอืม
ก็สามารถเปิดธุรกิจได้หนึ่งธุรกิจแล้ว
ใช่ใช่คือเราเราเราเข้าใจนะเราเป็นประชาชนคนไทยเราก็ต้องเสียภาษีนะ
อืม
แต่พอเห็นการใช้จ่ายบางเรื่องเนี่ยโอ้โหเครียดว่ะ
<laughs> ต้องจะมาเครียดหวะเลยทีเดียวคุณผู้ชมจากสระบุรีส่งบอกว่าเราเล่าข่าวได้ฟังง่ายดี
เออ ขอบคุณค่ะ
อืมก็แบบว่าเหมือนเหมือนเรานั่งอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเล่าให้ฟังนั่นแหละ
เฮ้ยอยากกิน อยากกินไอ้เนี่ยที่สระบุรีอ่ะ
อะไรฮะ กะหรี่ปั๊บ
เออไอไอหมูทอดอีกอ่ะตรงที่เราเคยไปกินอ่ะน้ำตกอะไรวะ
อืม ใช่ นะฮะอ่ะ
น้ำตกอะไรสักน้ำตก
<laughs> คนสระบุรีบอกมีหลายน้ำตกนะน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ
เออมันหลายน้ำตก เออเออตรงนั้นอะตรงนั้นอะเออ
เอ อเคก็ชอบไปเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดแค่ไปน้ำตกเจ็ด
ค่ะ เป็นสาวน้อยใช่ป่ะ
ถ้าเกิดเคไปที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยเครู้สึกว่าตัวเองเหมือนกินรีเพราะลักษณะมันจะเหมือนว่าเป็นบ่อน้ำกว้างๆ
เออ
<laughs> แล้วจะมีเถาวัลย์ต้นไม้เยอะๆ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนข่าวมาที่ต่างประเทศกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเหตุการณ์
ฉันกำลังอ่านข่าวกับกินนารีเหรอ
ไม่กินรี มาที่เหตุการณ์ที่ประเทศจีนนะฮะเกิดเหตุคนร้ายสี่คนใช้มีดไล่แทงคนที่สถานีรถไฟในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนและเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนบาดเจ็บหกคนนะฮะขณะที่สำนักงานความมั่นคงสาธารณะของเมืองกวางโจวก็ออกมาเปิดเผยว่าในไมโครบล็อกเนี่ยตำรวจยิงคนร้ายตายไปหนึ่งคนจับได้หนึ่งคนส่วนอีกสองคนเนี่ยหลบหนีไปได้ทีนี้มันก็มี
อีกแล้ว อีกแล้ว อืม อุ้ย
เว็บซีน่าหวยโปซึ่งเป็นรูปแบบคล้ายๆทวิตเตอร์อ่ะเพราะจอยทวิตเตอร์บ้านเราเนี่ยนะ
ของทวิตเตอร์ของจีน
ใช่แสดงให้เห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งเสื้อเขาจะเปื้อนเต็มไปด้วยเลือด
อ้าย
แล้วเขาถูกผู้ชายสามคนพาออกจากสถานีรถไฟไป
เออ
แล้วก็อีกภาพหนึ่งจะเห็นนี้ให้เห็นว่าเป็นฝูงชนหลายร้อยคนเลยยืนอยู่ด้านนอกสี่แยกที่ตำรวจปิดล้อมบริเวณสถานีรถไฟไว้แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังนำคนบาดเจ็บขึ้นรถพยาบาล
คนถ่ายภาพเขาถ่ายภาพคนกลุ่มหนึ่งที่สวมหมวกแก๊ปสีขาวเป็นสัญลักษณ์เนี่ย
อ่า
พวกนี้เป็นคนไล่แทงคนคนอื่น
อ่า เนี่ยฮะภาพ
ไอ้พวกหมวกขาวเนี่ยไปไล่แทงคนอื่น
ครับ
มีทั้งหมดหลายคนตายไปหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้นะตายหนึ่งจับได้หนึ่งอีกสองคนหนีไปคนเจ็บทั้งหมดหกคน
ตายหนึ่งจับได้หนึ่ง หนีฮะ ครับผู้ใช้เวยโปทวิตเตอร์ของจีนนี่ฮะบอกว่าเขาบรรยายความรู้สึกเหมือนเราเราเห็นเหตุการณ์แล้วเราก็บรรยายความรู้สึกออกมาเขาบอกว่ากวางโจวเนี่ยมันไม่ปลอดภัยจริงๆแล้วนะต่อไปถ้าเกิดเห็นใครสวมหมวกสีขาวก็คงต้องวิ่งหนีแล้วนะ
เออเออเออ อืม
ขณะที่รายงานของสถานีวิทยุ Voice F China รายงานว่าคนร้ายเนี่ยได้ฟันคอเหยื่อไปหนึ่งคน
ค่ะ
ส่วนเหยื่ออีกสองคนเป็นผู้หญิงเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่จีนนะฮะ
ค่ะ ใช่
เหตุการณ์ล่าสุดนี้
มันถือมันถืออีดาบไล่ฟันกันเลยอ่ะเค้ก
ใช่นะฮะเหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์หลังจากเกิดระเบิดที่สถานีรถไฟในเมืองอุรุมฉีเมืองเอกของภูมิภาคซินเจียงที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านของชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมอุนกูทำให้คนร้ายสองคนและก็พลเรือนหนึ่งคนเสียชีวิตบาดเจ็บอีกเจ็ดสิบเก้าคน
ประเด็นซินเจียงอุยกูร์เนี่ยก็ทำให้นานาชาติเนี่ยตั้งข้อสังเกตเยอะเขาเป็นชนกลุ่มน้อยเค้กแล้วเขาก็มีอารยธรรมส่วนตัวของเขาเป็นเหมือนแบบคนจีนที่เป็นมุสลิมอะค่ะ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเเขาอยู่ของเขามานมนานเลยแต่วันดีคืนร้ายเนี่ยพื้นที่ในการใช้ชีวิตการทำมาหากินถูกรุกไร่ไง
อื
แล้วเขาก็เหมือนอึดอัดบีบคั้นเพราะนั้นสิ่งที่เขาจะพยายามแสดงออกก็คือต้องให้โลกรู้
ม ครับ ให้โลกรู้ว่า
ว่าฉันน่ะเดือดร้อน
ฉันเดือดร้อนแล้วก็ยังมีฉันอยู่บนโลกนี้นะอ่ย่าเบียดเบียนฉันนะ
เออ ใช แล้วครั้งที่แล้วที่เขาเอาอีดาบไปไล่ไปไล่ฟันคนที่คุนหมิงอ่ะ
ใช่ฮะที่สถานีรถไฟในเมืองคุนหมิงโดยคนร้ายหลายคนใช้มีดขนาดใหญ่ไล่แทงคนทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนตายถึงยี่สิบเก้าคนและก็บาด่เจ็บอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสาม
เอ อ ใช
คน
ใช
ซึ่ง่จีนเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นนายวันวันของจีนเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้วก็พอจากไอเหตุการณ์เอามีดอีดาบไล่ฟันคนตายไปยี่สิบเก้าคนเนี่ยคล้อยหลังไม่กี่เดือนก็มี
อืม
เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ของมาเลเซียที่ตก
ใช่ครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นั้น
เพราะว่าผู้โดยสารที่อยู่บน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ เนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวจีนอืม
เป็นจีน อ่าเขาจะเดินทางไปปักกิ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็นานาชาติก็จับตาดูว่าจีนจะดำเนินนโยบายเกี่ยวกับชนเผ่าซินเจียงอุยกูร์ต่อไปอย่างไรนะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาพยายามแสดงออกหนักข้อขึ้นเรื่อย
ครับ อืมก็เป็นเรื่องของทางการจีนนะฮะจะต้องมารองรับมาตรการนี้อย่างไรเพราะว่าชาวอุยกูร์เขาก็อย่างที่ป้าจอยบอกคือเขาต้องแสดงตัวตนว่าเฮ้ยฉันฉันไม่ต้องการอะไรหรอกบนโลกใบนี้ฉันขอแค่พื้นที่ให้ฉันได้อยู่
ๆเออ อืม เนอะ
อืม
เรื่องของชนชนชาติชนกลุ่มน้อยเนี่ยเจอกันหลายพื้นที่นะเค้กเราก็ก็มีปัญหามาก่อนเนาะแต่ก่อนที่ชาวเขาชาวชาวเขาชาวเผ่าแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงพระราชทานนโยบายต่างๆจนกระทั่งทุกวันนี้เราก็รวมเป็นชาติผนึกกำลังกัน
ครับ ครับ เราได้ความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเป็นคนในประเทศไทยด้วยกันไม่ได้ว่าแยกว่าฉันเป็นคนเมืองคุณเป็นชาวเขาเรารู้สึกว่าทุกคนก็คือคนไทยเหมือนกันนะฮะ
เออ ใช่เป็นหนึ่งเดียว คนไทยทุกคนเป็นหนึ่งเดียวอันนี้เป็นข้อดีของเราแล้วก็อ่านข้อความคุณผู้ชมเราก็แอบอมยิ้มไปนะ
ใช่ครับ อืม
หลายๆข้อความ
ขอเวลาเพิ่มสำหรับรายการปากตลาดเอ
เออ
อ <laughs> อ่ะ
แล้วก็เรื่องภาษีรู้สึกจะแฟนคลับเยอะ
เออ
คนจ่ายภาษีนะหัวอกเดียวกับเรางั้นอ่ะอืม
ใช่ อ่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะแต่ว่าทุกอย่างก็คือข่าวสารแห่งความเป็นจริงเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อ
จ้ะ ไปเที่ยวกันช่วงหน้าเค้กพาไปเที่ยว